สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Turbo Drive แหล่งรวมเรื่องราวของคนรักรถยนต์ นวัตกรรมและความเร็ว ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในพลังของเครื่องยนต์และเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Mitsubishi Triton ได้ชื่อว่าเป็นรถกระบะที่อึดทนและลุยได้ทุกสถานการณ์ แต่สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi ได้ยกระดับทุกอย่างขึ้นอีกขั้น ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่พร้อมจะท้าชนทุกคู่แข่งในตลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแนวคิดการออกแบบใหม่ที่ Mitsubishi เรียกว่า Beast Mode Design เส้นสายดูแข็งแรงโฉบเฉี่ยวพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่และแน่นอนช่วงล่างสูงและแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ทำให้พร้อมลุยได้ทุกเส้นทางจริงๆ ในด้านสมรรถนะรุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และที่พิเศษไปกว่านั้นคือมีรุ่น Plug-in Hybrid ให้เลือกเป็นครั้งแรกโดยผสานพลังจากเครื่องยนต์ดีเซลเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งความแรงและความประหยัดไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่ทั้งฉลาดและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้สามารถปรับโหมดได้หลากหลายตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหินชันพร้อมโครงสร้างแชสซีใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ทำให้สามารถลากจูงได้มากถึง สามจุดห้า ตันเหมาะทั้งสำหรับการทำงานและการผจญภัยนอกเมือง ภายในห้องโดยสารมิตซูบิชิออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ความรู้สึกหรูหราและสบายเหมือน เอส ยู วี ระดับพรีเมียมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบชาร์จไร้สายและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาวัสดุภายในใช้แบบ Soft Touch เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมอย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุดจาก Mitsubishi เช่นระบบ Adaptive Cruise Control เตือนจุดอับสายตา เตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมรถบนทางลาดชัน ทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจได้เต็มร้อย ช่วงล่างใหม่ที่ปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ช่วยให้การขับขี่ในระยะทางไกลนุ่มนวลกว่าเดิม เสริมด้วยระบบกันเสียงรบกวนที่ทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นมาก Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ยังมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งแบบตอนเดียวตอนครึ่งและ Adventure X Edition ที่มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ สีตัวถังทูโทนและหลังคาดำเพิ่มลุคสปอร์ตและความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน เมื่อพูดถึงคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max บอกเลยว่า Triton รุ่นใหม่นี้พร้อมชนทุกค่ายด้วยเทคโนโลยีใหม่เครื่องยนต์ไฮบริดและดีไซน์ที่แข็งแกร่งเหนือระดับ คาดว่า Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเอเชียและออสเตรเลียก่อน และจะทยอยเปิดตัวทั่วโลกในไม่ช้า ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแรง ลุยได้และมีเทคโนโลยีทันสมัยนี่อาจเป็นตัวเลือกที่คุณกำลังรออยู่ แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับไทรทันรุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกกันได้เลย นี่คือ Turbo Drive จุดหมายของคนรักความแรงและนวัตกรรมการขับขี่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดเร้าใจจากเรา